สามโคกเรดิโอ
สวัสดีครับ รายการ The Spin-off รายการที่สปินคุณออกไปพบกับสิ่งละอันพันน้อยที่คุณอาจมองข้ามไปในโลกภาพยนตร์ หายไปนานเพราะว่าไม่ว่างเขียนบท เพราะนั้นเลยพาเพื่อนมาพูดแทนละกัน แนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับผมเองนะฮะเราเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งตอนออสการ์กับกาแมนถูกต้องไหมครับพี่
ใช่ใช่
ครับซึ่งตอนนั้นก็เป็นการวิเคราะห์ออสการ์ในช่วงปี 2021 ละมั้งช่วงปีที่โคด้าหรือว่าไม่มั่นใจหรือว่า Nomadland นะครับผมได้ Best Picture นะ ซึ่งวันนี้เราจะ คือผมอยากจะบอกว่า วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์ในเมืองนอกและไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์นอกเมืองแต่ว่าเราจะไม่วิเคราะห์หนังไทยแทนแล้วก็ คือช่วงที่หายไปเนี่ยเอาจริงๆแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมดูหนังไทยค่อนข้างจะเยอะมากโดยเฉพาะปี 2022 ซึ่งมันเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างที่จะตรงกันกับที่เราคุยกันวันนี้นะครับผมนั่นก็คือหัวข้อชื่อว่าอะไรแล้วเราอะ
แล้วเขาอดได้หมด
ได้หมดใช่ไหม คือยังไม่ได้ทราบหัวข้ออะไรเลยครับพี่แต่ว่าเราได้ดู shortlist เราได้ดูนอมินีของสุพรรณหงส์ครั้งที่31นะสิ่งที่เราอยากจะมาพูดกันก็คือสุพรรณหงส์ครั้งที่31ซึ่งปกติแล้วสุพรรณหงส์ผมต้องเท้าความอย่างนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็นเวทีที่มันเป็นเวทีหนังไทยที่ตัวเลือกค่อนข้างที่จะดูไม่ครอบคลุมสักเท่าไหร่สำหรับคนที่ดูหนังไทยจริงๆอย่างผม เพราะว่าหลาย เขาเรียกว่าไงหลายสาขา มันหลุดหรือแม้กระทั่งหลายสาขาที่มีเซอร์ไพรส์มากพอสมควรซึ่งมันเป็นหนังที่เอาจริงๆก็จะพูดกันตามตรงแบบไม่ลำเอียงมันก็เป็นหนังค่ายที่เราพอที่จะเข้าใจได้อะครับผมว่ามันเป็นหนังค่ายไหนแล้วทำไมถึงกวาดรางวัลมากถึงขนาดนั้น
อันนี้หมายถึงปีนี้หรือว่าของทุกทุกปีโดยรวม
ทุกปีเลยครับพี่ทุกปีเลยอย่างเช่นล่าสุด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับปีที่แล้วเรามีร่างทรงมาครับผมร่างทรงเข้าชิง14หรือ15รางวัลได้แต่คือกวาดมาหมดเกลี้ยงแบบไม่มีเหลือ นะครับผม
อืม
ร่างทรงสำหรับ
น่าจะประมาณ11-12รางวัลน่ะ
ใช่ครับผม12รางวัลได้ปะ
ว่านะแล้วก็เหลือรางวัลให้หนังอื่นอยู่แบบน้อยมากเลย
ใช่ครับซึ่งผมก็รู้สึกว่า คือเรารู้สึกว่าโอเคบางทีแล้วหนังอ่ะมันอยู่ที่รสนิยมของการดูคนอาจจะชอบร่างทรงหรือคนอาจจะไม่ชอบร่างทรงอันนี้เราพอจะเข้าใจได้แต่ผมมีความรู้สึกว่า12รางวัลกับภาพยนตร์ประมาณนี้มันมากเกินไปไหมแค่นั้นเองเราแค่รู้สึกอย่างนั้นอย่างเช่นเรามีหนังที่เอาจริงๆแล้วเป็น หนังคุณภาพของไทยที่สามารถจะส่งไปออสการ์ด้วยซ้ำอย่างเช่นพญาโสพิโยคค่ำนะครับผม Day of Daybreak นะครับผมแล้วก็
อืมอืม
ยังมีหนังแบบส้มปล่อยยังมีหนังแบบเอหิปัสสิโก Come and See ซึ่งมันเป็นหนังที่พูดตามตรงนะครับผมถึงว่ามันจะเป็นหนังเล็กๆแต่มันเป็นหนังที่มีคุณภาพไม่แพ้ร่างทรงเลยหรือแม้กระทั่งโฟคิงเองก็ตามแต่โฟคิงเป็นหนังที่เราก็พอที่จะพูดได้ว่ามันเป็นหนังคุณภาพประมาณหนึ่งโอเคอาจจะไม่ได้คุณภาพแบบจ๋าขนาดนั้นแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันมีหนังหลายเรื่องที่
ควรได้รางวัลบ้าง
ควรได้รางวัลบ้าง
แบบแบ่งๆกันไปอ่ะ
แบ่งๆกันไปใช่เพราะว่าอย่างออสการ์ครับผมอย่างปีล่าสุดของ Everything Everywhere All at Once ถูกต้องไหมครับที่ชนะออสการ์ Best Picture คือมันเป็นรางวัลที่เราพอที่จะเข้าใจได้ว่าบางรางวัลเขาให้สำหรับหนังBest Pick เลยโดยที่แบบว่าเรารู้สึกว่าสมน้ำสมเนื้อไม่ได้มีอะไรที่พลิกโผมากขนาดนั้นแต่ในขณะเดียวกันปีนี้ปี 2566 สำหรับการตัดสินหนังปี 2565 สำหรับหนังไทยถูกต้องไหมพี่
ใช่
แน่นอนว่า มันจะต้องเป็นอะไรที่สุพรรณหงส์จะต้องทำการบ้านหนักเพราะว่าเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็เกิดกระแสแบนสุพรรณหงส์เกิดขึ้น
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ เพราะว่ามันเป็นกระแสที่เขาพยายามที่จะแบนหนังเล็กๆอย่างเช่นเรื่องหนึ่งที่เข้าชิง Best Picture สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมปีนี้ก็คือ Anatomy of Time เวลาชื่อหนังนะครับผมโดยผู้กำกับจักรวาลนิลธำรงซึ่งเขาก็ออกมาแบนกันเพราะว่าเขาจะแบนเขาสุพรรณหงส์เขาจะตัดสิทธิ์สำหรับหนังเล็กๆที่ไม่ได้เข้าฉายครบ5ภาค และก็รายได้น้อยกว่า5ล้านบาทหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับคนดูต้อง
อืม
50,000 คนซึ่ง พูดกันตามตรงเลยเถอะครับพี่ว่าถ้าหากว่ารัฐบาลเขาไม่ได้ว่าจะออกมาประกาศหรือมา support ในส่วนเนี้ยเราก็ไม่แทบจะไม่เห็นภาพเลยนะว่ามันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่ากับคนดู 50,000 คนรายได้5ล้านหรือจะเข้าฉายตั้ง5ภาคอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่มีใครจะมาช่วยดันอะไรอย่างนี้
อ่า
นั่นแหละครับสำหรับพี่พี่มองว่าไงบ้างพี่
ก็ <chuckles> ก็นั่นแหละเพราะว่าบางทีโรงหนังเขาก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นโรงหนังเขาก็ต้องเลือกหนังที่คิดว่า จะขายได้
ถูกต้องครับถ้าหากว่าคือถ้าเรามองเรื่องนี้เป็นเรื่องเทาๆนะพี่นะคือบางทีแล้วว่าภาระหลายๆอย่างอ่ะมันก็จะต้องผลักไปหลายๆส่วน คือจะพูดตามตรงมันอาจจะเป็นปัญหาสามเหลี่ยมก็ได้แต่อันนั้นเราจะไม่พูดถึงตรงนี้เพราะว่าวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คือการเจาะรางวัลและการวิเคราะห์รางวัลสุพรรณหงส์กันในปีที่31
อืม ของ อืม
ใช่ครับเดี๋ยวผม เราจะดำเนินรายการยังไงดีครับพี่เราจะอ่านนอมินีไหมแล้วเราจะลองมาวิเคราะห์กันอะไรประมาณนี้ครับ
ก็ได้เหมือนตอนออสการ์ก็ได้
ใช่เหมือนตอนออสการ์ก็ได้เนาะ
แล้วเขาจะประกาศ กันวันไหนอ่ะ
เขาจะประกาศรางวัลหมายถึงยังไงครับหมายถึงวัน
งานแจกอ่ะงานจริงอ่ะ
งานจริงใช่ไหมครับผม เอาจริงๆแล้วตอนนี้สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติก็ยังไม่ได้แจ้งเลยนะครับผมอ๋อโอเคก็แจ้งมาแล้วครับผมว่า ผู้เหมือนกับว่าประกาศผู้ชนะวันที่ 20 สิงหาคมนี้นะครับผมทางช่อง True for You ช่องหมายเลข 24 นะ
อ๋อเดือนหน้า
ใช่ครับแล้วก็ช่อง True Insight ด้วยนะช่อง 335 113 แล้วก็ช่องที่ 38 นะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ถ้าคุณยังอยากติดตามสุพรรณหงส์อยู่นะ
<chuckles>
ผมก็พูดอย่างนั้นเลยแล้วกันเพราะว่าเราก็อยากจะมาวิเคราะห์กันจริงๆ สิ่งที่ ผมมาวิเคราะห์กันวันนี้นะพี่ผมมีความรู้สึกว่าหลายๆหลายๆรางวัลนะมันค้านสายตาเราเหลือเกินคืออย่างที่ผมได้บอกกับตอนที่ผมพูดเรื่องร่างทรงไปเมื่อสักครู่นี้ว่าหนังคือรสนิยมคนจะชอบหรือไม่ชอบมันก็อยู่ที่การตัดสินของคนแต่ละคนนั้นแต่ เราขออนุญาตพูดในเชิงว่าคนส่วนมากตัดสินว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วกัน เริ่มจากรางวัลแรกเลยแล้วกันนะครับผมที่เขาประกาศมาแล้วผมเอ๊ะทำไมมันถึงไม่มีหนังเหล่านี้เข้าชิงในสาขานี้นะอย่างเช่นสาขาสารคดียอดเยี่ยม Best Documentary Feature นะครับผมซึ่งผู้เข้าชิงจะมี18 years ความทรงจำความฝันความรุนแรงบูชาตะกาล่าที่ระลึกรอบสุดท้ายพี่คิดว่าไงบ้างสำหรับ3เรื่องนี้
มีสามเรื่องเองเหรอ
ใช่ครับผม
มันดูน้อยไปอ่ะ
ใช่มันดูน้อยไปคือ3เรื่องอ่ะผมรู้สึกว่า3เรื่องผมดูมาทั้ง3เรื่องเลยนะผมรู้สึกว่ามันคุณภาพจริงแหละ
อือฮึ
แต่ผมแค่รู้สึกว่ามันมีเรื่องนึงที่สนับแล้ว
สลับคืออะไร
สนับคือเหมือนเขาเรียกว่าไงอ่ะอารมณ์ประมาณว่าลองบวยคือประมาณว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะอารมณ์เหมือนเต็งไว้แล้วแต่ไม่ได้เข้าชิงอ่ะเขาเรียกสนับได้ปะ
ไม่รู้จักคำนี้อะสิ
SNUB อ่ะ
อ๋อ
สนับ นั่นแหละ
ออกประมาณว่าเหมือนโดนปล้นถ้วยไปอย่างนี้เหรอ
มันโดนปล้นไปอะไรประมาณนั้นนะ
อ่ะคือเรื่องอะไร
First Grade ครับผมสารคดีชั้นหนึ่งครับซึ่งมันเป็นหนังที่เข้าฉายแค่โรงเฮาส์ช่วงมิถุนายนปี 2022 ผมว่ามีโอกาสได้ไปดูเป็นหนังที่ผมดูคนเดียวทั้งโรงอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับอะไรนะคุ้นมากเลย
มันเป็นสารคดีเกี่ยวกันกับ ความฝันของเด็กและ รากฐานการศึกษาที่เริ่มมาตั้งแต่อนุบาลจนมาถึงขั้นประถมซึ่งสารคดีพยายามที่จะให้เห็นว่าในแต่ละภูมิภาคนั้นผู้คนหรือแม้กระทั่งเด็กๆจะได้เรียนสาระสำคัญอะไรบ้างก็จะเจาะลึกเลยนะพี่ว่า
อื ม
คนภาคกลางได้เรียน คนภาคกลางได้เรียนหลักสูตรแบบนี้กับโรงเรียนโอเคอาจจะเป็นโรงเรียนไทยพุทธบ้างโรงเรียนสอนศาสนาบ้างโรงเรียนที่สอนแบบพิเศษอย่างเช่นโรงเรียนประจำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเขาจะลงลึกตรงนั้นแล้วเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเขาสามารถเล่าเรื่องง่ายๆแบบนี้ให้มันออกมาคมคายและน่าติดตามเป็นที่สุดสารคดีมีความยาวเพียงแค่70นาทีเท่านั้นไม่เกินนี้นะครับผมแต่ เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละนี่คือสารคดีที่เรารู้สึกว่า สามารถติดตามต่อได้โดยที่เราไม่รู้สึกว่าน่าเบื่อหรือเคอะเขินแต่อย่างใดนี่คือเรา สารคดีเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าสนับและทำไมเขาไม่ให้เข้าชิงนั่นสิครับ
อ่า
พี่คิดเห็นยังไงบ้างไหม
เอาจริงๆได้ดูแค่เรื่องเดียวเองอ่ะ
ได้ดูบูชาปะหรือสกาล่า
แต่สกาล่าและดูไม่จบด้วย
ดูไม่จบด้วยใช่ไหม
เออ
<laughs> เข้าใจได้ครับพี่แล้วก็รางวัลที่2คือเทคนิคการสร้างภาพพิเศษยอดเยี่ยม Best Visual Effect นะครับผมเดี๋ยวผมอ่านเป็นนอมินีให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับผม ผู้เข้าชิงมี The 100 ร้อยขาบุพเพสันนิวาส2ภาพวาดเร็วโหดเหมือนโกรธเธอ Fast and Furious Love และไลโอโคตรแย่ยักษ์ครับ
อืม
คิดว่าไงบ้าง
ก็ใช้ได้
ใช้ได้นะแต่พี่รู้ไหมว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่โดนสนับมากแล้วผมว่าน่าจะ คือผมพอที่จะพูดได้ว่าเป็น CG ที่น่าจะดีที่สุดในประเทศแล้วอะจริงๆแล้วอะ
หมายถึงยังไง
มันมีหนังเรื่องหนึ่งที่โดนสนับรางวัลเหมือนโดนปล้นเก้าอี้เข้าชิงไปอะ
นั่นแหละหมายถึงว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับนั่นคือหนังเรื่อง The Lake บึงกาฬหายรางวัลหายคือแบบ CG เอฟเฟกต์หรือแม้กระทั่งการที่เขาทำตัว คือผมจำไม่ได้อย่างใน บึงกาฬมันคือตัวอะไรนะไดโนเสาร์เหรอ
เหมือนจระเข้
จระเข้ใช่ไหมแต่เอฟเฟกต์อะมันดีมากเราอาจจะพูด คือ มีคนที่ออกมาวิจารณ์เยอะมากว่า The Lake อะมันไม่ใช่หนังดีมันเป็นหนังที่แย่แต่ผมพอจะพูดได้เต็มปากว่าในส่วนของ Visual Effect อะครับพี่ถ้าหากว่าเราจะเจาะจงเป็นสาขาแบบเนี้ย The Lake ก็ควรที่จะมีสิทธิ์แบบนี้ไม่ใช่หรือ แต่กลับกัน
อืม
เราดันเห็นชื่อ Fast and Furious Love เข้ามาซึ่งถ้าถามความรู้สึกผมอะนะคืออันเนี้ยผมก็ไม่สามารถไปจัดได้ขนาดนั้นแต่ด้วยดูด้วยเนื้องานผมมีความรู้สึกว่าโทษนะมันมีความเป็น CG ตรงไหนในภาพยนตร์
มีจ้า
ตรงไหนครับพี่
คนเล่นถ้วยอ่ะเขาเอาหน้าพระเอกมาใส่
แล้ว อ๋อแต่อันนั้นนั่นคือเทคนิคการสร้างภาพของเขาถูกต้องไหมพี่
ก็เป็นหนึ่งในนั้นเขาก็ใช้
แล้วถ้าอย่างภาพวาดล่ะพี่
ก็พวกผีพวกอะไรอย่างงี้มั้ง
แต่ว่าผมว่าไอ้ The Lake ดีกว่า2เรื่องหรือ5เรื่องตรงนี้อีกนะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
นั่นสิคือถ้าพูดถึง CG อย่างเดียวนะถ้าไม่ได้พูดถึงคุณภาพของภาพยนตร์นะพี่นะ รางวัลต่อไป ผมขออ่านชื่อเลยแล้วกันนะครับผมรางวัลเทคนิคพิเศษการแต่งหน้ายอดเยี่ยม Best Make Up Effects นะครับผมซึ่งมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะฮะแดงพระโขนง เทอม2สยองขวัญพี่นาค3ภาพวาดและมายาพิศวงฮะ Six Character คิดยังไงพี่
ไม่มีไอเดียเหมือนกัน
ไม่มีไอเดียใช่ไหมคือ
ไม่ได้เป็นสายนี้เท่าไหร่
ใช่ผมรู้สึกว่าถ้าอันเนี้ยผมไม่ได้ติติงอะไรนะแต่อย่างแดงพระโขนงการแต่งหน้าก็โอเคเทอม2สยองขวัญแต่งหน้าผีก็ใช้ได้พี่นาค3ก็โอเคเลยแหละแต่ว่าเวลาเขาจัดแสงเราก็เห็น makeup effect ของเขาหมดเลยอ่ะเราเลย รู้สึกว่ามันไม่ได้มีความน่าค้นหาขนาดนั้นสำหรับพี่นาค3แต่ก็โอเคและถ้าพูดในแง่ของการจัดหรือการตัดสินรางวัลว่าสำหรับสาขา Best Makeup Effect นะครับผมภาพวาดก็โอเคแต่ที่ดีเลยก็คือมายาพิศวงการแต่งหน้าการ make up การทำหน้าแต่งผมนี่คือใช้ได้เลยนะ
เออ
นั่นเลยครับผมรางวัลต่อไปสำหรับ Best Costume Design ออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมผู้เข้าชิงมีดังต่อไปนี้ครับผม บัวผันฟันยับบุพเพสันนิวาส2มายาพิศวง Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอวันสุดท้ายก่อนบายเธอ One for the Road คิดเห็นยังไงบ้าง ผมอาจจะต้องถามก่อนอาจจะต้องถามพี่ก่อนว่าคิดเห็นยังไงแล้วผมค่อยแตกประเด็น
ก็ใช้ได้
ใช้ได้ใช่ไหมบัวผันโอเคไหมเรื่องการแต่งหน้าการแต่งกายบุพเพสันนิวาส คือผมคิดว่า tier อย่างบุพเพสันนิวาสกับมายาพิศวงมันเป็นหนังที่ costume มันจัดจ้านอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหนังพีเรียด
เป็นหนังพีเรียดถูกต้องครับผมแต่ก็อาจ จะค้านตรง Fast and Furious Love นิดนึงแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะผมคิดว่าสำหรับหนังที่จักรวงๆอะไรเงี้ยผมคิดว่าเรายังมีหนังที่สามารถใส่เรื่อง costume design เข้าไปได้อย่างเช่นแดงพระโขนงที่ costume design ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเพราะว่ามันเป็นหนังพีเรียดคือปกติแล้วด้วยความที่ว่าเป็นหนังพีเรียดอะครับผมมันจะต้องมีความจัดจ้านทาง costume design อยู่แล้วประมาณหนึ่งด้วย
อ่า
แต่ว่าผมก็แค่สงสัยว่าทำไมก็ใส่ Fast and Furious Love เข้ามาอะไรประมาณนั้นบัวผันฟันยับก็ไม่ขานนะเพราะมันก็เป็นพีเรียดประมาณหนึ่งการแต่งตัวมันก็เลยอาจจะออกแบบมาสำหรับนั้นเป็นพิเศษ
มันจะ surreal ด้วย
มันจะ surreal ด้วยประมาณหนึ่งซึ่งผมเข้าใจได้ไม่มีปัญหาเราก็ไม่ได้จะติดค้านอะไรนะครับผมรางวัลต่อไปก็คือรางวัลกำกับศิลป์ยอดเยี่ยม Best Art Direction แล้วมีสาขานี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้สิ
ออสการ์เรามีสาขานี้ด้วยเหรอ
เคยมีแต่เป็นมันควบรวมไปเป็น production design ไปแล้ว
Production Design ใช่ปะแต่อันเนี้ยคือสาขาของสุพรรณหงส์ก็ใช้คำว่า Best Art Direction นะครับผมผู้เข้าชิงมีดังต่อไปนี้ครับผม บุพเพสันนิวาส2ภาพวาดมายาพิศวงวันสุดท้ายก่อนบายเธอ One for the Road และ Anatomy of Time เวลาอ่ะคิดเห็นยังไงพี่
ก็เป็นตัวเลือกที่ดี
ครับผมแต่ไหมมีแต่ไหม
อืมไม่มี
<laughs> ไม่มีใช่ไหม
เออ
เพราะว่ากำกับศิลป์อะถ้าพี่พอจะขยายความคำว่าproduction design ให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
ก็การออกแบบฉากอะไรเงี้ย
ออกแบบฉากถูกต้องไหมครับออกแบบฉากให้แบบมันดูอลังดูสมจริง
ใช่กำกับศิลป์เนี่ยการเลือกใช้สีเลือกใช้แบบเลือกใช้วัสดุอะไรเงี้ย
กำกับ อืมโอเคซึ่งก็โอเคนะสำหรับ5ตัวเลือกที่เราพูดมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาส2ภาพวาดมายาพิศวงวันสุดท้ายก่อนบายเธอหรือแม้กระทั่งหนังเรื่องเวลาซึ่งผมมีความรู้สึกว่า Art Direction ทั้ง5เรื่องก็ค่อนข้างจะโดดเด่นและก็ผมไม่มีอะไรค้านสำหรับรางวัลนี้นะครับผม
อ่า
รางวัลต่อไปก็คือBest Original Score ครับผมดนตรีประกอบยอดเยี่ยมนะครับผมผู้เข้าชิงมีดังต่อไปนี้ครับบุพเพสันนิวาส2มายาพิศวงวันสุดท้ายก่อนบายเธอ Face of Anne Anne และ Blue Again ครับผมเป็นไง choice เป็นไง
ก็ดีแต่เราจำเพลงไม่ได้
เรื่องไหนบ้างที่จำไม่
จำไม่ได้สักเพลง
เหรอจริงเหรอทุกเรื่องเลยเหรอ
ใช่
เออผมรู้สึกว่าที่มีความโดดเด่นในเรื่องของ Best Original Score ที่สุดคือมายาพิศวงอันนี้ไม่ได้ลำเอียงไม่ได้ลำเอียงว่าผมชอบหนังมากขนาดนั้นนะแต่อย่าลืมว่ามายาพิศวงเป็นหนังเรื่องเดียวที่มีธีมของมันเอง
อืม อืม
แต่หนังเรื่องอื่นนะเท่าที่ผมทราบมาเท่าที่ผมดูสกอร์มามันก็จะเป็นสกอร์เป็น track ที่มันก็เป็นสกอร์พิเศษแต่ว่าเราก็ไม่ได้สร้างธีมให้สำหรับภาพยนตร์เรื่องนั้นอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็จริงๆก็ไม่ได้ค้านแต่อย่างใดนะสำหรับรางวัลนี้ถ้าจะเชียร์ผมก็คงเชียร์ Six Character ก็เป็นรางวัลที่สมควรจะได้อยู่นะครับผมเพลง รางวัลต่อไปก็คือ Best Original Song ครับผมเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมผู้เข้าชิงมีดังต่อไปนี้ครับผมชื่อเพลงว่าใจฟูสำหรับภาพยนตร์เรื่องใจฟูสตอรี่ศิลปินสิงโตนำโชคนะบุพเพสันนิวาส2ชื่อเพลงถ้าเธอรักใครคนหนึ่งโดยอินวรันทร Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกเธอเพลงเดี๋ยวจะทำตามความฝันโดยตัง Bad Voice แล้วก็ One for the Road มา2เพลงเลยครับผมก็คือถ้าเธอขับร้องโดย Stam และก็ Violet Vautier และก็อีกเพลงหนึ่งก็คือ Nobody Knows ขับร้องโดย Stam กับ Christopher Chu ผมว่าก็โอเคนะก็ใช้ได้นะ
อืม
ก็โอเคใช้ได้สำหรับรางวัลนี้2เพลงก็สำหรับ One for the Road ก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่อย่างใดแถมมีเพลงหนึ่งที่เต็งมากอยู่แล้วด้วยว่ามันก็ควรจะได้แน่นอนก็คือ Nobody Know นะครับผม
ไม่
ทำไมอะคิดยังไงอะ <laughs> ทำไมคิดอย่างนั้นพี่
เราชอบเพลงบุพเพมาก
ใช่ใช่ผมชอบเหมือนกันชอบเหมือนกันแต่ว่าผมมีความและผมชอบอันนี้ด้วยนะเดี๋ยวจะทำตามความฝันอะของ
ไม่มีแต่
Fast and Furious ก็ชอบเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเพลงอะมันสื่อสารความเป็นหนังได้ดีกว่าตัวหนังเสียอีกความรู้สึกผมนะตามนั้น <laughs> ส่วนใจฟูสตอรี่ก็เพลงใจฟูของสิงโตนำโชคก็โอเค จะมีไว้เป็นไม้ประดับก็จะได้ คิดว่าไม่ชนะรางวัลอยู่แล้วแต่ว่าถ้าถามว่าเพลงดีไหมก็ ไปใช้ได้ โอเค ไม่ก็ไม่ขานอะไร ต่อไปครับผมรางวัลบันทึกเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยมเขาจะ mix เขาจะผสมรวมกันแล้วนะ ระหว่าง Sound Editing กับ Sound Mixing เนาะสำหรับภาพยนตร์ที่เข้าชิงบันทึกเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยมได้แก่ บุพเพสันนิวาส2 Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ วันสุดท้ายก่อนบายเธอ One for the Road Face of Anne Anne และ Blue Again Blue Again ถือว่าค่อนข้างจะเหนือเกินความคาดหมายมากสำหรับสาขานี้ นะครับ เพราะว่า เรายังไม่เห็นสาขานี้เลยใน เรายังไม่เห็นหนังเรื่องนี้ในสาขา production มากขนาดนั้นสำหรับเวทีแบบ Star Pick หรือเวทีแบบชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับผม ซึ่งก็ถ้าถามผมคือด้วยความที่เราก็ดูครบแล้วนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าเสียงที่เขา mix มาอย่าง Fast and Feel Love ก็เป็น choice ที่ดีมากนะครับผม และก็วันสุดท้ายก่อนบายเธอก็ค่อนข้างจะ mix เสียงออกมาค่อนข้างจะดีใช้ได้ Face of Anne ก็ โอเคโอเค เป็น choice ที่โอเคเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรจะค้านสำหรับสาขานี้ แต่ว่าที่ผมมีความรู้สึกว่าค้านนิดนึงคือ The Up Rank
อ๋ อ
The Up Rank mix เสียงดีมาก ดีมากมาก แต่ประเด็นคือไม่เข้าชิง ไม่เข้าชิง
อือฮึ
ถ้ามันไม่เข้าชิงแล้วเอาแอนมาก็โอเค ถือว่าแบ่งๆกันไป เราก็ไม่มีหน้าที่จะไปเปลี่ยนรางวัลอะไรมันอยู่แล้วนะ ต่อไปเลยครับผมสำหรับสาขา Best Film Editing ลำดับภาพยอดเยี่ยมนะครับผม ผู้เข้าชิงมีดังต่อไปนี้ครับ เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ Fast and Feel Love One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ Anatomy of Time เวลา The Up Rank อาชญาเกม และ Blue Again ครับผม ผมว่า The Up Rank เป็นหนังที่ตัดต่อดีมาก แต่ <laughs> พูดตามตรงคือตายตอนจบสนิทเลยนะ จริงๆแล้วนะ ถ้าถามผมนะว่าสำหรับตัวเลือก 5 ตัวเลือกนี้ผมควรที่จะให้ใครดี ผมมีความรู้สึกว่า Fast and Feel Love ก็สมควรที่จะได้รับรางวัลนี้สำหรับการตัดต่อ
อะฮะ
เพราะว่าหนังตัดต่อค่อนข้างรวบรัดใช้ได้ เหมาะกับธีมหนังที่มีความ fast นิดหนึ่ง
อืม
นะครับผมเพราะเต๋อนวพลก็อยากจะทำหนังให้มันดูแบบออกมาดูรวดเร็วกระชับอะไรประมาณนี้ แต่บางช่วงก็เหนื่อยสำหรับความรู้สึกผม แต่ก็พอเข้าใจได้สำหรับสาขา Best Editing ก็ให้เขาไปเหอะนะสำหรับผมนะ ต่อไปครับผมรางวัลกำกับภาพยอดเยี่ยม Best Cinematography ผู้เข้าชิงมีบูชา Worship One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอ Anatomy of Time เวลา The Up Rank อาชญาเกม และ Blue Again รางวัลนี้เต็งเรื่องไหนบ้างไหมพี่
ดูไม่ครบมาสิ
เหรอดูไม่ครบเหรอจริงเหรอ
ใช่
แล้วแบบมีเรื่องไหนที่เชียร์บ้างไหม
ไม่มีความเห็นน่ะ
เหรอจริงเหรอแต่ผมว่ามีความรู้สึกว่าบูชาดีมากบูชาการถ่ายภาพ cinematography ยอดเยี่ยม นะครับผมหรือแม้กระทั่ง The Up Rank The Up Rank One for the Road ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับ choice นี้หรือแม้กระทั่ง Blue Again เวลาเนี่ยผมก็เอาจริงๆผมมีความรู้สึกว่า Landscape เรื่องอื่นอาจจะยังดีกว่านี้นิดหน่อยแต่โอเคก็พอที่จะเข้าใจได้ว่ามันเป็นการแบ่งกันไปแบ่งรางวัลกันไปโอเคพอเข้าใจได้